ประทับใจตรงที่ว่าซื้อขายง่าย และก็ไม่ยุ่งยาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในช่วงกันช่วงรายการอะไรคะเฮีย
ช่วงรายการปล่อยรถสวยๆอีกคันหนึ่งเนาะ ชื่อช่วงรายการว่าจะเอา ไหมล่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรถคันนี้นะที่เราจะมาปล่อยนะคะ คือ Isuzu D-Max SLS ปี 2009 ค่ะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย คันนี้สวยมาก ของแถมที่จะมีให้กับคันนี้นะคะ ก็จะมี 1 ฟรีค่าจ่ายค่าโอน 2 ฟรีภาษีพรบ 3 ฟรีดูแลระบบเครื่องและระบบเกียร์6ครั้ง6 เดือน หรือว่า 10,000 กิโล แล้วก็อันที่ 4 นะคะ คันนี้ได้รับส่วนลด 10,000 บาท แล้วก็คันนี้แถมประกันป2จากทางร้าน แล้วก็เช่นเคยฟรีล้างรถ 6 ครั้งกับทางร้านค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้เฮียไม้แนะนำพูดเกริ่นถึง ลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ก่อน
ครับคุณผู้ชมก็จะแจ้งว่าเนาะไม่ว่าออกอาชีพไหนเราก็สามารถ สู้ทุกคันดันทุกเคสให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้เนาะถ้าใครสนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะพาไปรู้จักผู้โชคดีท่านนี้เนาะประกอบอาชีพอะไรแล้วผ่านได้อย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกัน ขออนุญาตเปิดวาร์ปเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมผมได้เข้ามาอยู่ในช่วงรายการปล่อยรถกับผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อชื่อปุ้ยครับ
ปัจจุบันพี่ปุ้ยประกอบอาชีพอะไรครับ
ทำแท่น barrier กรมทางหลวงฮะอยู่ทรัพย์ไพวัน
ครับคุณผู้ชมก็บางทีพี่ๆท่านไหนอาจจะสงสัยเนาะเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างหรือว่าลักษณะคล้ายๆเอก รับเหมาก่อสร้างเนาะ
ครับ
ก็สามารถออกรถได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งขออนุญาตจะไปถามถึงความประทับใจในขั้นตอนการออกรถว่าออกยากหรือเปล่า เมื่อสักครู่หนึ่งเราทิ้งท้ายไว้กับ รถสวยๆคันนี้ว่าพี่ปุ้ยเข้ามาใช้บริการที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์ 999 จังหวัดพิษณุโลกประทับใจอะไรครับในขั้นตอนการซื้อขายรถ
ประทับใจตรงที่ว่าซื้อขายง่าย และก็ไม่ยุ่งยาก ผมทำงาน ทำแท่น barrier เป็นพนักงานของกรมทางหลวง ก็ไม่ยุ่งยากครับ ออกง่ายสะดวก
ครับแล้วก็เห็นอันนี้ได้พาไปลอง test เรียบร้อยแล้วเห็นพี่ปุ้ยบอกว่าการขับขี่ของเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้าง
นิ่มครับเครื่องไม่มีปัญหา คือ ลองเหยียบดูแล้วใช้ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาผ
อัตราความเร็วเท่าไหร่ลองบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่ารถ
มลองเหยียบดูแล้วเต็มที่ก็106 กว่า
ฮะ 160 กว่า
ครับ 160กว่าแต่ก็ยังเงียบยังนิ่ง
โอ
ก็โอเค้ได้ฮะรถคันนี้ถูกใจ
ขอบคุณครับก็ท้ายนี้จะฝาก คุณผู้ชมทางบ้านอีกสักนิดนึงจะให้พี่ปุ้ยรีวิวคำสั้นๆของทางเพจแล้วก็
ครับ ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อได้เลยครับร้าน ไมค์กู๊ดคาร์999ฮะ
ครับ ก็ท้ายนี้ก็ฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็น้องอีฟด้วยเนาะสามารถเป็นกำลังใจให้เราก็คือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่เพจโชว์รูมของเราเนาะหรือสามารถติดต่อทาง LINE แอดหรือทางเบอร์โทรของผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่ช่องข้างล่างนี้เนาะก็ท้ายนี้ก็ฝากให้ รถสวยๆคันนี้ไปดูแลอีกคันหนึ่งไว้เป็นครอบครัว
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับ